มัดแบบนี้นะครับ พับแบบนี้นะครับ แล้วก็สอดเข้าไปอย่างนี้นะครับ ข้อที่สองปักตรงนี้ ต่อที่สามอยู่ฝั่งนี้ใส่สามต่อนะครับตัวนี้ ครับ แล้วเราก็มัดให้แน่นนะครับ มัดลงมาก่อนนะครับหนึ่งรอบ แล้วก็มัดกลับขึ้นไปเพื่อป้องกันน้ำไหลเข้านะครับ แล้วก็มัดไว้ข้างบนนี้นะครับ ต่อไปเราก็จะควันกิ่งนะครับ เพื่อตัดน้ำเลี้ยงนะครับ แบบนี้นะครับ เราก็จะใส่ถุงนะครับ เราจะใส่ถุงใหญ่นะครับ ให้รากเข้าไปอยู่ในถุงเดียวเลยนะครับ ดึงถุงขึ้นให้ดีนะครับ แล้วก็มัดไว้ให้แน่น จัดทรงให้ดีนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะมัด แบบนี้นะครับ เรียบร้อยแล้วครับ